ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ หลังจากทุกเรื่องที่เธอเจอมา เธอพยายามชดใช้ในสิ่งที่เธอทำลงไป
หมายถึงที่เวสเกอร์ล้างสมองเธอและพยายามฆ่าเราน่ะเหรอ ไม่มีใครโทษจิลสำหรับเรื่องนั้น
ไม่มีเลยเหรอ ยกเว้นจิล
ด็อกเตอร์เทเลอร์
ใช่ พวกเราต้องจับเธอให้ได้
ฉันตรวจ DNA ที่ได้จากแผลของซากวานออก้าแล้ว
มันมีร่องรอยของจีไวรัสอยู่ในนั้น
พูดเป็นเล่น
ฉันเจอความเชื่อมโยงของผู้ติดเชื้อทั้งหมด นั่นคือพวกเขาเพิ่งไปอัลคาทราซมา
เอาละด็อกเตอร์เทเลอร์ มาถึงเวลาที่จะโชว์ ผลงานของเรา
พวกมันกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องถูกกัดด้วยซ้ำ
นี่รีเบคก้าอยากจะให้บอกอะไรกับพวกเขา
มีคนเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ของกลาโหม พวกมันขโมยข้อมูลของลีออน
โอ้โอ
จิล คริส และแคลร์
คิดว่ามันเกี่ยวกับปฏิบัติการของเราไหม
เป็นไปได้สูง
ฉันจะใช้ไวรัสของฉันเพื่อ เริ่มทุกอย่างใหม่
ดิแลน
ไอ้พวกเวรพวกแกก็ไม่ต่างอะไรจากหมากระดาน
ถ้าจะไม่ดีละ
ใช่เลย หลบแล้ว
โทษทีนะ
จัดไปอย่าให้เสีย
เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ก็นั่นละความยุติธรรมไม่มีจริง
มันจบแล้วเว้ย ได้เวลามันกันแล้ว
ลุยกันเลย
เราทุกคน
จบงานนี้ขอรีบไปพักร้อนดีกว่าวะ